สวัสดีจากสวีเดนนะคะ วันนี้ครอบครัวพี่จัสมินน้องจูลีนนะคะ ก็พาคุณอาของตักกี้นะคะแล้วก็น้องสาวไปดูกีฬาของประเทศสวีเดนครั้งแรกค่ะ
ไปไหนคะ
TV.
ไปดูฮอกกี้ค่ะ
Hockey ค่ะ
ยอไปดูฮอกกี้ค่ะ Redo?
Redo.
โอเค let's go.
Let's go.
ไปไหนกันคะ ไปดูไอซ์ฮอกกี้ค่ะ ครั้งแรกของน้าป๊อปพามาดู
Pappa.
จุลินพามาดูค่ะ จุลินกับจัสมิน มาถึงแล้วคนกำลังทยอยมาฮอกกี้วันนี้ที่มูราค่ะ มาแล้วเข้าไปกันเลยค่ะ ก่อนเข้าไปก็จะมีการตรวจก่อนจะเข้านะคะ
Alla målvakter.
เห็นดอกแก้เหรอลูก ดอกแก้ดอกแก้ เฮยามูลา
Pappa.
เฮยามูลา
Att de hedrar Kim Sköld. Tycker om.
เปิดตัวนักกีฬา
Hockeyfans! Trogna medarbetare. Mora IK vill idag uppvakta vår forward Johan Persson som gör sin 300:e match i Mora-tröjan. Grattis!
ครั้งแรกแกบัว Vi älskar Mora. นี่นักกีฬาก็อยู่มุมนี้นะคะ เต้นโชว์คั่นเวลา Heja Mora! Heja Mora! Inte krokodil, drake. Drake. Ja, drake. Ah, drake sitter där. โอเค Ja, ja. ยายดู ยาย นักกีฬาให้จับดูว่าเป็นยังไงที่เขาเล่นกันนี่แหละ โอ้โห ติดขอบชิดสนามได้ถืออะไรนะนี่ ลูกฮอกกี้ อีฮอกกี้ด้วย ของแท้เลย อยู่ใกล้นักกีฬา นักกีฬาเอาให้จับดูเหรอลูก โอ้ย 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 เลียด้วย Heja Mora! Heja Mora! Pappa เลีย Spännande! อาการยายบัวเป็นตาเชียร์ม่วนกัน เชียร์ม่วนขนาดเลย พี่อิ่มแล้ว
เขาเอาเอง ยูรีกินเลย
เออ เออ เป็นตาเขาภาพดีแท้จูลี่ จูลี่เป็นตาเขาภาพดีแท้จูลี่
Inte så jävla dumt.
Kolla nu då, om de ska nu ska de få en snus på isen.
คนไหนแฟนป๊อกเกอร์ Ska det vara så här så då kan de för fan lika gärna ge upp.
สองสามโอ้ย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  ครั้งแรกที่มา แพ้จ้า มูลาแพ้จ้า ข้างบอกมาเบิ่งผู้เบา มาผู้ใดเลือกเอา ผู้ใดเลือก ข้างใคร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  จันมิน จันมินก่อน จันมินก่อนเลยค่ะ กลับบ้านได้ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ของคุณอาและน้องสาวนะคะ ที่มาเที่ยวสวีเดนแล้วก็มาเชียร์กีฬาประเทศสวีเดนค่ะ